นานๆจะได้ออกมากินกาแฟข้างนอกสักทีไม่อยากรู้เลยว่าที่นี่เขามีร้านกาแฟเปิดใหม่ซะด้วย บรรยากาศก็ใช้ได้เหมือนกันนะพี่ฝนนะ ใช่เลยจอร์จฉันชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลย
มาแล้วค่ะมาแล้วกาแฟสดๆอร่อยอร่อยค่ะ
เอ้าเอมมี่เหรอ
อ้าวนี่พี่ฝนเหรอ
อย่าบอกนะว่าเอมมี่เป็นเจ้าของร้านกาแฟที่นี่นะ
ใช่แล้วล่ะเพราะว่าพ่อเอมมี่ซื้อให้นะสิ
โอ้โหบ้านรวยอีกแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อเอมมี่เป็นเจ้าของร้านพี่ฝนก็ไม่เกรงใจแล้วล่ะนะ <laughs> เอากินไม่ได้เหรอ
เอากินหมดเลยเหรอ กินได้กินได้
เดี๋ยวจ่ายตังค์หน้าแหมเอมมี่นี่ล่ะก็ เอ๊ะ อะเดะ เอมมี่ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
เสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะเหมือนมีใครกำลังร้องไห้อยู่อ่ะ
เดี๋ยวนะพี่ฝนนี่เด็กนี่
เออใช่แฮะ มายืนร้องไห้อะไรตรงนี้โอเอโอเอไม่ต้องร้องนะจ๊ะ
แล้ว แล้วพ่อแม่เขาไปอยู่ไหนอะเนี่ยฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเอาอย่างนี้ดีกว่าสงสัยเราจะต้อง เลี้ยงอีกแล้วละมั้งเอมมี่
คราวที่แล้วก็เลี้ยงนางเงือกไปไม่ใช่หรอ
ก็ใช่นะสิอุตส่าห์มาที่ Livetopia ฝากเด็กไว้ที่ Brookhaven ที่สถานรับเลี้ยงตอนนี้มาเจอมาเจอเด็กที่ Livetopia อีกแล้วเหรอ
แล้วเขาชื่ออะไรอ่ะพี่ฝน
ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาอย่างนี้ดีกว่าพาเขาไปที่บ้านก่อนดีไหมอะดูท่าทางเขาจะหลงทางนะ
แล้วเราจะเลี้ยงเขาไหวไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกบ้านพวกเรารวยอยู่แล้ว
โอ้โห
<laughs> มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวเอมมี่เอารถออกมานะเดี๋ยวพี่ฝนพาไปที่บ้าน
ได้เลยได้เลยนี่ไงรถของเอมมี่เป็นรถแท็กซี่
รถแท็กซี่งั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
ไหนอะยังไม่เห็นเลยเนี่ย
นี่ไงรถแท็กซี่
ว้าวคันใหญ่เหมือนกันนะ
เอ้าลืมปิดป้ายข้างบนหัว
ลืมปิดป้ายข้างบนหัวว่าแท็กซี่นะเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเอมี่งั้นเดี๋ยวไปบ้านใหม่กันดีกว่าแต่ว่าบ้านหลังนี้พี่ฝนยังไม่ได้สร้างเลยนะ
แล้วพี่ฝนจะสร้างบ้านแบบไหนล่ะ
มันมีบ้านหลังใหม่ล่าสุดเอาตรงนี้ตรงนี้ที่ตรงนี้แหละว่างแล้ว
ได้เลยได้เลย
มันมีบ้านหลังใหม่ล่าสุดอันเนี้ยนี่ไงแล้วก็มีอีกหลังหนึ่งด้วยนะแต่ขออันนี้ก่อนก็แล้วกัน
โอ้โห ดูสิ
ว้าวใหญ่โตมากเลยอะ
สวยมากด้วยอะพี่ฝน
โอ้โหเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเราพาเด็กน้อยหลงทางเข้าไปในบ้านก่อนก็แล้วกัน เฮ้ยไม่รู้ว่าจะหิวมากหรือเปล่านะ
อาจจะหิวก็ได้นะเนี่ยดูสิ
ไม่ต้องร้องนะจ๊ะโอเอโอเอเอาไงดีล่ะเอมี่
ไม่รู้อ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเออเราน่าจะหาของกินให้กับเขาหน่อยนะ
อุ้ยดูสิล่าเริงแจ่มใสเหมือนเดิมแล้ว
เออเออได้ยินคำว่าของกินใช่หรือเปล่าอะ
เออน่าจะใช่เนอะ
ไปหาของกินก่อนเอมมี่ทำอาหารนะเดี๋ยวพี่ฝนทำน้ำเอง
งั้นเอาเป็นข้าวผัดก็แล้วกันเนอะ
ข้าวผัดใช่ป่ะเอองั้นพี่ฝนทำน้ำอะไรดีอะ
ใช่ น้ำ น้ำนั้นก็ได้ น้ำสตรอเบอรี่ไหมอ่ะ
น้ำสตรอเบอรี่เหรอ อ่าได้ได้ได้ เรื่องน้ำน้ำนี่ถนัดอยู่แล้วมาเลย
เดี๋ยว
อ่ะ มาแล้วจ้า
มันจะหวานฉ่ำไหมเนี่ย
หวานฉ่ำอยู่แล้วน้ำสตรอเบอรี่บ้านพี่ฝนเนี่ยหวานหวาน
เก็บมาจากไหนอ่ะ
เก็บมาจากในสวนหลังบ้าน
โอ้โห
นี่วางเลยวางเลย โอ้โห มีของหวานซะด้วย พี่ฝนขอกินมั่งดิ ได้เลยจอร์จเดี๋ยวฉันทำให้กิน กินเลยจ้างอมงำงำงำอร่อยมากเลยค่ะ อุ้ย พูดได้ด้วยเหรอ
ก็พูดได้สิพี่ฝน
โอ้ ดูท่าทางเขาจะอารมณ์ดีแล้วนะ
ใช่แล้วล่ะดูสิ เอ้า เพื่อน
มีเพื่อนเข้ามาในบ้าน อ้าวเพื่อนหวัดดี เป็นไงบ้าง อ๋อสบายดีจ้ะ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
สงสัยจะหลง หลงผิดบ้านละมั้ง
อืมอืมสงสัยผิดบ้านจริงด้วย เอามา เด็กน้อย มานั่งนี่ก่อน ถามไถ่ก่อนว่าเป็นไงมาไง คือว่า คือว่าหนูหลงทางนะคะ
หลงทางเหรอ
หลงทาง ใช่แล้วล่ะค่ะ หนูหลงทาง เออเออไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวอยู่ที่นี่ก่อนก็แล้วกันนะ อืม เอาไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวพวกเราจะไปหาคุณตำรวจ แล้วก็พาไปส่งที่บ้านก็แล้วกันนะ อืม ได้ค่ะ
พี่ฝน
ฮะ
มืดแล้วอะ
ก็มืดแล้วดิ ทำไงอะ
เด็กไปนอนดิ
ไปนอนเหรอ
เดี๋ยวจะนอนดึกเอาแล้วนั่นน่ะ
อ๋อ กลัวจะนอนดึกใช่ปะ
ใช่แล้วล่ะ
อ้าวง่วงนอนแล้วค่ะ
เอาพี่ฝน ไปทางไหน
ฮะ
ไปไหนอะ
หาหาที่นอนไง
ที่นอนอยู่นู่น
ไหนอะนู่นไหน
อยู่นู่น
<laughs> ไหนนู่น
เอาจะไปไหนวะนี่
หาที่นอนไง
ไม่ใช่ทางนั้น ตรงนู้นเลย นั่นแหละ นั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ บ้านหลังใหม่เพิ่งเคยเข้ามา อ่ะนอนตรงนี้นะจ๊ะ โอ้ที่นอนนุ่มจังเลยค่ะ ง่วงมากเลยค่ะ ถ้าง่วงแล้วก็นอนได้เลยนะจ๊ะ
โอ้โห เสียง
โอ้โห
โอ้
พี่ฝนดูท่าทางเขาจะหลับจริงๆแล้วนะเนี่ย
หลับง่ายมาก
เออ สงสัยจะเหนื่อยละมั้ง เอาอย่างนี้ดีกว่าเอมมี่ เราต้องขึ้นบ้านใหม่ก่อน
พี่ฝน เอมมี่รู้นะ
อะไรเหรอ
ว่าพี่ฝนอะคิดอะไรอยู่
เอาคิดว่าอะไรอ่ะ
จะตามหาความลับในบ้านใช่ไหมล่ะ
ถั่วต้ม
โอ้
<laughs> เพราะว่าเราเปิดบ้านใหม่มาไง เราก็ต้องตามหาความลับมันเป็นธรรมเนียมอ่ะ
ธรรมเนียม
เออเออมันเป็นธรรมเนียม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ
โอ้ย กล้องส่องทางไกล
กล้องส่องทางไกลงั้นเหรอ
เอ่อ มันเรียกว่าหอดูดาวใช่ไหม
เออ ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูท่าทางน่าสนุกดีนะ เฮ้ยบนนี้มันไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
มันก็ไม่มีอะไรนี่นา
แล้วความลับมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวต้องตามหา เออบ้านหลังนี้ก็สวย โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ห้องนอน
ห้องนอนเหรอ เดี๋ยวนะห้องนอน ห้องนอนห้องนี้มีอะไรเฮ้ยอะไร
พี่ฝนช่วยมี่ด้วย
<laughs> เอมมี่เป็นไร
ล้ม
ล้มเหรอประตูหนีบหัวเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้ทำยังไงประตูถึงหนีบหัวแย่จุงเบย
อ๋อ เอาขาไปเตะมานิดนึงอะนะ
เอาเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะในห้องนี้มันน่าจะมีเอ่มความลับอะไรบางอย่างอยู่บ้างนะ เอมมี่เห็นบ้างเปล่าอะ
ไม่เห็นเลยอะเอ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย เฮ้ยเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออเห็นเหมือนกันไปไหนแล้วอะ
นั่นไง
ไหนอะ
มันคืออะไรไม่รู้
เฮ้ยมันมีปุ่มปุ่มตุ่มตุ่มอะไรไม่รู้อะ
แดงแดง
เฮ้ยเปิดได้ด้วยอะ
เอ้ยพี่ฝนอะไรอะ
ปากกาตูไง
ประตู
เออปากกาตูอะเข้าเลยดีกว่า
เอ้ย
<laughs> เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอะ
เฮ้ยห้องใต้หลังคาเฮ้ยมันมีไดโนเสาร์เหมือนจอร์จเลยอะ
น่าจะเป็นจอนะนั่นน่ะใครวาดเอาไว้อะ
เดี๋ยวนะ พี่ฝนกล่องใบนั้นมันต้องการกุญแจแล้วพี่ฝนหยิบอะไรขึ้นมาเนี่ยกล่องของขวัญไงจอร์จมันเป็นธรรมเนียมเราเข้าบ้านใหม่ก็ต้องได้ของขวัญอะไร
พี่ฝน ยังไม่ได้ได้ศาลเจ้ามา
ศาลเจ้าเหรอเดี๋ยวไปวางไว้หน้าบ้านเลยนะเดี๋ยวเจ้าที่มาไม่มีที่นอน
โอเคโอเค
เดี๋ยวกล่องใบนั้นต้องการกุญแจเฮ้ยเจอเฉยเลย
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างๆกล่องนั่นแหละ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
จะเปิดแล้วนะ
เปิดเลย
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก โอ้ยหน้าตาเหมือนจอร์จจริงๆด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
ข้างในเจอ
เจอจอร์จอีกแล้ว
เจออะไร
จอร์จ
จอร์จเหรอ
จอร์จสีฟ้า
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เออใช่แฮะ
ให้แต่โหดร้ายไปหน่อยเนี่ยดูสิ
โอ้จอร์จนี่เพื่อนนายเหรอ โอ้พี่ฝนดูหน้าตาน่ารักดีนะน่ะน่ะเออใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหุยเขาเป็นตุ๊กตา
ตุ๊กตา
เออตุ๊กตาไดโนเสาร์
แล้ว
น่ารักจังเฮ้ยเดี๋ยวเสียงใครร้อง
เสียงน่าจะเป็นเด็กแล้วนะน่ะ
ไปไหนกันหมด
ไปเร็วพี่ฝนเร็วเร็วเร็ว
อยู่ไหนอะอยู่ไหนพี่เฉาหายไปไหนแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ร้องไห้กระจองงองแงเลยอะ
โอ้ไม่ร้องนะไม่ร้องไม่ร้อง
โอเอโอเอนะจ๊ะไม่ต้องร้องนะจ๊ะพี่ไปแป๊บเดียวเอง
พี่ฝนเอาตุ๊กตาให้เขาดิ
เอาให้เขาเลยใช่ป่ะอ่ะโอเอโอเอไม่ต้องร้องนะจ๊ะ พี่เฉาไปไหนมาอ๋อพี่ไปตามหาความลับจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนดีกว่าถ้าตื่นแล้วแบบนี้นะสงสัยจะนอนหลับยาก
น่าจะหิวแล้วนั่นน่ะ
เอ่อ สงสัยจะหิวแล้วก็คงจะเหงาแล้วก็ง่วงนอนรวมๆกันละมั้ง
มาเรามาหาอะไรให้เขากินดีกว่าเนอะ
เอมมี่หาอะไรให้เขากินดิเร็ว
เอาเป็นลูกชิ้นแดงไหมเนี่ย ไม่เอาอีกเหรอ อ่ะเดี๋ยวเอมมี่ไปทำปลาให้กินนะจะได้ฉลาดฉลาด
อ่าอ่าอ่าไม่ต้องร้องนะจ๊ะไม่ต้องร้อง หนูหิวหนูอยากเล่นด้วยอ่ะอยากเล่นงั้นเหรอเดี๋ยว
ได้แล้วได้แล้วนี่ไงปลา
หา หาอะไรเนี่ยหาของก่อนแป๊บนึงนะหาของเล่นก่อน
อะไรอ่ะพี่ฝน
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวหากุ้งกิ่งกุ้งกิ่งก่อน
กุ้งกิ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึงกุ้งกิ่ง
มันจะมีเหรอ
เดี๋ยวมีดินี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยมังกรพี่ฝนลงมาทำไม
<laughs> เอาก็กุ้งกิ่งไง
อ๋อโอเค เชิด
เชิดก่อนเชิดให้ดูก่อน
มันผ่านวันศุกร์จีนมาแล้วนะพี่ฝน
เหรออะตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่เอาหายไหนไหมไม่ร้องแล้วเห็นเปล่า
เดี๋ยวตุ้งแช่ โอ้โหแป๊บเดียวอะ
ดูท่าทางแล้วเขาจะชอบนะเนี่ย
มังกรเนี่ยนะ
เออ <laughs> มาเอาอย่างนี้ถ้าชอบของแบบนี้แล้วก็ไปดูทีวีกับพี่ดีกว่าน้องมาเร็วมาเร็วโอ้โหดูดินั่งกระดิกขาด้วย
แต่มันมีช่องเดียวอะพี่ฝน
มีช่องเดียวเหรอ
นี่ไงรีโมททีวีหายอะ
รีโมททีวีไปไหนแล้วอ่ะ
น่าจะแอบนะ
แอบเหรอ
อ่า
สงสัยไม่แอบหรอกน้องเอาไปเล่นแล้ว
เอ้า
<laughs> ดูดิเปิดมั่วซั่วหลายช่องเลยดู
เอาไปตั้งแต่ตอนไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันเออดูดูไปเถอะ
โอ้โหเอมมี่อยากดูการ์ตูนน่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเอมี่ ใครมา
ใครอะ
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยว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 ใครอะ
ใครอ่ะเขาคือใครใครคือเขาเขาคือใคร
ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดีใจจังเลยดีใจจังเลยเฮ้ยเดี๋ยวดีใจอะไรน้องเออคือว่าคือว่าอะไรจ๊ะ คือว่าเขาเป็นพ่อของหนูนะคะ
ใช่แล้ว ฉันเป็นพระราชาแห่งเมืองไลโทเปีย
ฮะอะไรนะ
อะไรนะ
เออ นั่นแหละ ตามนั่นแหละฉันเป็นพระราชาแห่งเมืองไลโทเปีย
อย่าบอกนะว่าเด็กคนนี้
เป็นลูกของพระราชาเหรอ
แสดงว่า
อืม
ต้องเป็นเจ้าหญิง
ยิ ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะเฮ้ยไปถึงไหน
<laughs> สุดยอดเลยอ่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะความจริงแล้วหนูคือเจ้าหญิงต้องขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยนะคะที่ดูแลหนูค่ะ
เออ เธอเนี่ยนะ หนีออกมาอยู่เรื่อยเลย เฮ้ย ไปเดี๋ยวกลับบ้านกัน ขอบคุณพวกเธอสองคนมากเลยที่ช่วยดูแลลูกสาวฉัน
โอ
อ๋อไม่เป็น้ไรค่ะพระราชา
เราเต็มใจ
โอ้แต่แบบว่าไปยืนอยู่ตรงนั้นคนเดียวได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะหน้าร้านกาแฟอะ
อืม ฉันน่ะแวะซื้อกาแฟดิอยากกินกาแฟ แป๊บเดียวเอง หายไปไหนไม่รู้ฉันไปตามหาทั่วเมือง ไม่คิดว่าจะกลับมาอยู่ร้านกาแฟเหมือนเดิมอะนะ
โอ้ ดีนะพวกเราไปเจอถ้าเป็นคนอื่นไปเจอก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม ดีแล้วดีแล้วขอบคุณมาก เดี๋ยวตามพ่อกลับบ้านไปได้แล้วนะลูก
กลับบ้านเลยเหรอคะหนูยังอยากเล่นกับพี่สาวอยู่เลยอะ
แต่ว่าน้องเขาก็ควรกลับบ้านแล้วนะ
อืมเดี๋ยวคราวหน้าหนูกลับมาเล่นกับพี่ใหม่ได้ไหมคะ
ได้เลยได้เลย
เออเอองั้นเดี๋ยวไว้คราวหน้าค่อยมาเล่นใหม่กันแล้วกันนะจ๊ะ วันนี้ วันนี้กลับบ้านกับพ่อก่อนนะ ขอบคุณมากนะคะ
บ๊ายบาย
อ้าวไปกันได้แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยรถก่อนไปแล้วปื๊ด
บ๊ายบายจ้า
ไปกลับไปอย่าลืมล้างจานด้วยลูก
<laughs> โอ้ดีนะพวกเราไปเจอเจ้าหญิงเออเอาไว้คราวหน้าเนี่ยจะเจออะไรอีกก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอมมี่นะ
ใช่แล้วล่ะ
เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านกลับไปเลี้ยงนางเงือกก่อน